ครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสายกิน จากสายมูมาแล้วที่เราไปไหว้พระไหว้เจ้ากันมาเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเอ่อพบค่ำหรือก็ได้เวลาอาหารเย็นหรือดินเนอร์นั่นเองนะ คือในสไตล์ของอาจารย์เอมี่ก็จะมีร้านหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารพื้นบ้าน ร้านอาหารไทย อาหารทะเล อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารฝรั่งเศส เราไปรีวิวทานมาหมด ในราคาที่เรียกว่าทุกคนที่มาดูคลิปเราเนี่ย คุณต้องจับต้องได้แล้วก็ต้องอร่อย เพราะเราเป็นคนปากสูง เวลากินต้องกินของอร่อย ราคาไม่แพง และที่สำคัญ ร้านที่เราไปเนี่ยเขาใส่ใจในการทำอาหาร แล้วก็ศิลปะในการทำทุกอย่าง วันนี้เนี่ยหลังจากที่เราไปชัยนาทมาแล้วก็สิงห์บุรีมานะฮะ คือเราก็คิดว่า คือมันเป็นจังหวัดที่มันมีอะไรเยอะแยะมากมายเป็น story นะฮะ แต่วันนี้ขากลับเราผ่านมาทางอ่างทอง เราอยากหาร้านคาเฟ่ที่อร่อยนะคะ ที่เรียกว่า น่าจะอร่อยและคิดว่าต้องอร่อย นะคะเขาชื่อร้านอร่อย Everyday Cafe นะคะ อร่อย Everyday Cafe เนี่ย ก็อยู่นะคะในละแวกตรงเมืองอ่างทองนะ อีกนิดเดียวก็จะเข้าเมืองอ่างทองละ แล้วก็อยู่ตรงแยกโพธิ์ทองอะไรนะก็เรียกว่า เป็นร้านอาหารที่ตอบโจทย์เรามากแบบ มีทั้งเค้ก มีทั้งกาแฟ มีทั้งเครื่องดื่ม และที่นี่น้ำผลไม้เนี่ยเขาใช้ตัวสดปั่นนะฮะ แล้วก็อาหารเนี่ย มีอาหารตามสั่งในสไตล์อิตาเลียน ที่นี่เนี่ย signature จริงๆก็คือพิซซ่า พิซซ่าเนี่ยทำแป้งสดใหม่ แต่ว่าวันนี้เราทานไม่ไหว เพราะว่าเราชิมมาเยอะมาก วันนี้ก็เลยต้องขอลองตัวปราบเซียนของที่นี่นะฮะ นั่นก็คือแซลมอนสลัดนะ แซลมอนสลัดที่นี่ดูสิ แซลมอนเป็นแซลมอนอะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ cost ก็ไม่แพงด้วยนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้กุ้งนะคะพริกไทย นะคะ ซอสแดงเนาะ อันนี้ก็เป็นไข่ข้น ข้าวไข่ข้นเบคอนนะคะ เห็นมันน่ากินโอ้ยน้ำลายสอมาก อันนี้เลยเราอยากรู้ว่าเป็นยังไง pork chop ร้านอาหารอิตาเลียนเนี่ย จะรู้ว่าฝีมือดีหรือไม่ดีเนี่ย ตัดที่ pork chop นี่แหละ เพราะว่า เราจะรู้ว่าเขาใช้วัตถุดิบดีหรือไม่ดีเนี่ย เราสามารถดูได้จากตรงนี้ แล้วก็ร้านเนี้ย เมนูเขาน่ารักมากเลย น่ากินทุกอย่างเลย ตั้งตั้งแต่เครื่องดื่ม ตั้งแต่อาหารของหวาน ของหวานก็น่ากินน่ะ จริงเธอ เธอดูสิ ร้านดังๆในกรุงเทพเนี่ยอายเลยนะจะบอกให้ คือเจ้าของร้านเขาเป็นคนใส่ใจอ่ะในการทำทำเมนูออกมาเนี่ย ว่าเออ is ตัวเนี้ย is this recommended recommended คือเป็นที่นิยมนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่นะ signature ด้วย recommended นะ ก็เรียกว่าตัวไหนเป็นของหวานที่เป็น signature เนี่ยพรีเมียมช็อกโกแลตลาวาเนี่ยน่ากินมากเลยอะเนาะร้อยห้าสิบเก้าบาทเองกรุงเทพนี่กินนี่สองร้อยกว่าบาทบวกๆนะฮะ ร้านดังๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ร้านอาหารเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในที่หรูหรา แต่ร้านอาหารเนี่ยมันต้องอยู่กับความใส่ใจของคนที่เป็นเจ้าของร้านทำนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยร้านอาหารเนี่ยที่อาจารย์มี่ไปทานมาทุกที่เนี่ยเรียกว่าเขามีเอกลักษณ์ของแต่ละร้านเนี่ยดูอย่างเนี้ยสปาเกตตี้เนี่ยจิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเป็นเส้นเลย นี่ใช้ได้เลยนะผ่านว่าสปาเกตตี้ที่ถ้าทำทำจริงเนี่ยถ้าจิกขึ้นมาแล้วแบบว่าติดเหนียวเนี่ยแสดงว่าไม่ผ่านนี่แบบม้วนกินอย่างนี้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูนะ อือหือ ให้สิบเลย ใช้ซอสอย่างถูกหลักของการโรงแรม เหมือนไปนั่งกินในโรงแรมเลยอ่ะเธอ อันนี้ชิมให้ให้ดูเรียบร้อยก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันนะครับว่ามีแรงบันดาลใจอะไรในการทำร้านนี้กันครับ ครับจากที่อาจารย์เอมี่ได้ลองทานอาหารร้านอร่อย เอฟเวรี่เดย์ คาเฟ่ นะครับ แอท อ่างทอง ที่นี่อยู่อ่างทองนะ ไม่ได้จังหวัดอื่น เป็นจังหวัดที่ Amazing มาก ไม่คิดว่าจะมีร้านคาเฟ่ที่แบบสวย มีมุมน่ารักให้น่านั่ง และที่สำคัญเปิดทั้งเช้าสายบ่ายเย็นหัวค่ำนะคะ ตอนนี้เรามาเจอเจ้าของร้านกันดีกว่า เดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับเอ่อชื่อ F ครับ
ชื่อ F
ชื่อ F เลยครับ
อยากจะถามคุณ F ว่ามีแรงบันดาลใจอะไรที่มาเปิดคาเฟ่ในเมืองเล็กๆแบบเนี้ย
ก็อยากจะทำร้านอาหารดีๆให้กับคนที่นี่เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ภูมิลำเนาอยู่ที่นี่เลย
อืม
แล้วก็เกิดที่นี่โตที่นี่เรียกว่าเรียนเรียนอนุบาลมัธยมอยู่แถวๆร้านเนี่ยครับ
อืม
แล้วตอนนี้มันเป็นบ้านเราเองเราก็อยากจะทำเมนูดีๆให้กับคนแถวเนี้ยได้กินเหมือนกับคนกรุงเทพคอนเซปต์คือมีแค่นี้เลยคือเราอยากจะยกร้านในกรุงเทพมาไว้ที่อ่างทองครับ
อืม เห็นไหมแรงบันดาลใจของคนทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ฝัน ฝันของคุณจะเป็นจริงไม่จริงเนี่ยมันอยู่ที่การลงมือกระทำและเขาก็มีความฝันคุณเอฟนี่ก็มีความฝันในการทำคืออยากจะบอกเลยว่าสปาเกตตี้ตัวนี้เนี่ย อันเนี้ยคืออาจารย์ไม่ให้สิบเลยเพราะว่าเส้นเนี่ยเหนียวนุ่ม
ครับ
ม้วนขึ้นมาเนี่ยสามารถติดส้อมเลยอันนี้ผ่านแน่นอนตามหลักการโรงแรมนะ ข้าวไข่ข้นเนี่ยเขาบอกแค่ดูหน้าตาเนี่ยก็รู้แล้วว่าอร่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเขาตักไข่มาเนี่ยข้าวข้างในเนี่ยมันไม่มีติดน้ำมันเลย คือแบบว่าคนที่ทำข้าวไข่ข้นเป็นเนี่ยมันจะต้องไม่ติดน้ำมัน มันจะต้องไม่แฉะอยู่ข้างใน มันจะต้องแห้งนะฮะ อันนี้คือความใส่ใจของเชฟร้านนี้ แล้วก็สลัดแซลมอนเนี่ย เป็นตัวที่เรียกว่า signature เป็น recommend ของร้านนี้นะ อันนี้คือความนิยมคือแซลมอนชิ้นใหญ่มาก ถ้าไปที่กรุงเทพเนี่ย อันนี้ก็ปาเข้าไป สามร้อยบวกๆนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาตัดกันที่ pork chop ดูดิ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าดูดิชิ้นใหญ่มากเลยอะ อาหารอิตาเลียนนะ จะตัดกันนะ จะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยจะต้องตัด pork chop ตัดสปาเกตตี้ตัดพวกเนี้ย วันนี้กินพิซซ่าไม่ไหว พิซซ่าได้ข่าวว่าที่นี่พิซซ่าเยอะมาก พอๆกับร้านใหญ่ๆเลยเพราะอะไร
ก็คอนเซปต์เดิมเลยครับผมอยากให้คนที่นี่ได้มีอะไรที่ ที่ดีเหมือนกับที่คนกรุงเทพเขามีกันคอนเซปต์ผมคือชัดมากเพราะว่าไม่ต้องเดินทางเป็นร้อยกิโลเข้าเข้าไปในกรุงเทพอะแล้วก็ จริงๆคนที่นี่เป็นถ้าเกิดถามผมนะว่าผมว่าคนที่นี่เป็นคนที่
อืม
ค่อนข้างมีเงินแต่ว่าไม่มีที่ใช้
อืม
ครับก็เลยทำร้านดีๆตอบโจทย์เป็นเป็นเราไม่อยากจะไปทำร้านอาหารไทยที่มันต้องมาแข่งกันเองแข่งกับชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาฝีมืออาหารไทยเขาเยี่ยมมากของคนอ่างทองนะครับเราก็เลยทำอาหารเป็นสไตล์สไตล์นี้เลย
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ เห็นไหมเป็นการตอบโจทย์ที่เรียกว่านะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น แล้วแล้วก็เรียกว่าอาหารเขาก็อร่อยจริง เห็นได้ข่าวว่าครัวซองที่นี่เนี่ยหน้าตาเนี่ยโอเคระดับโรงแรมไหนขอดูครัวซองยกอันนี้มาหน่อยสิ
นี่ครับ
ถ้าใครที่ได้เคยดูคลิปอาจารย์เอมี่นะคะ ที่ชัยนาทเนี่ยร้านกาแฟมีสุขเนี่ยเจ้าของร้านจบกอนดองเบอร์เขาก็ทำครัวซองเนี่ยส่งส่งร้านเบเกอรี่ขายรอบชัยนาทนะคะ อันนี้ก็มาอ่างทอง คืออยากจะรู้ว่า อันนี้อร่อยไหม จะชนะกอนดองเบอร์เปล่าก็ต้องชิมเลย เป็นคนชอบชิม อื้อหือ ว่าไม่ได้แล้ว พอกันเลย อร่อย คือร้านนี้นี่ ความมันของความหอมของเนยเนี่ย มัน มันไม่ ไม่แบบว่าไม่หอมจนเกินไป ไม่ไม่มีกลิ่นฉุนจนเกินไป แล้วก็ ความเค็มของครัวซองเนี่ยกับ plain เนี่ย ถามว่าอาจารย์เอมี่เนี่ยทำไมถึงไม่ ชอบสั่งทั้งๆที่ร้านเนี้ยมี nut มี almond nut ด้วย อร่อยจะไม่อร่อยเนี่ยต้องทาน plain ครัวซอง
อืมครับ
นี่มาแล้วจ้ะ พูดถึงมาเลย เหมือนเสกได้ คุณดูสินี่ ร้านนี้เนี่ย ดูเขาโรยหน้าน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็อันเนี้ยนะ เป็นอัลมอนด์ คือแบบ อันนี้เนี่ยรับรองกินเนี่ยใครชอบทานหวานนะแล้วก็กับกาแฟร้อนๆเครื่องดื่มร้อนๆเนี่ยที่นี่ตอบโจทย์คุณได้เลยราคาไม่แพงใช่ไหมสนนราคาที่เท่าไหร่เอ่ย
ชิ้นนี้หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทไม่แพงนะครัวซองเพนสามสิบห้าบาท ราคามาตรฐานมากเป็นกรุงเทพนะฮะตัวละเก้าสิบบาทนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่า ต้องขอชมพ่อครัวอันนี้เนี่ย ครัวซองเนี่ยเขาทำแล้วเขาไม่มีไหม้ไหม้ที่ตัวท้าย
ครับผม
ปกติเนี่ยบางคนถ้าทำไม่เป็นเนี่ยมันจะไหม้
ใช่ครับ
ไหม้แล้วมันจะไม่อร่อยทานแล้วจะไม่ดีต่อสุขภาพ ร้านนี้นี่เปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดทุกวันตามชื่อร้านเลยครับอร่อย เอฟเวรี่เดย์ ครับ
อร่อย everyday เปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมง
เปิดตอนแปดโมงสิบห้าปิดสองทุ่มครับ
เป็นเวลามาตรฐาน นะฮะสำหรับคนที่อยู่ในรอบๆนะฮะจังหวัดนี้หรือต่างจังหวัดเนี่ยหรือคนที่เข้ามาเนี่ย นะอย่าลืมนะบอกเวลาไปแล้วมาที่ร้านนี้อร่อย everyday คุณจะได้อาหารที่คุณต้องการในสไตล์ที่เรียกว่า มันอร่อยไม่แพ้กรุงเทพอ่ะ แล้วราคาเนี่ยขอบอกนะถูกกว่ากรุงเทพแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถูกแต่ไม่ได้ลดคุณภาพถูกและดีมีที่นี่อร่อย everyday นะคะคาเฟ่ coffee break แล้วก็ food นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะจะไม่พลาดการติดตามจากเราเลยไม่เรื่องจะเรื่องสายมูสายบุญสายกินสายเที่ยวนะคะกูรูมี่ แชลแนลมีครบจบที่นี่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเอฟด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่ไหนต่อเดี๋ยวตามกันมานะครับ